สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแก้ปัญหาเสียงดนตรี ติดลิขสิทธิ์ในคลิปของเรานะครับซึ่งจะทำให้เราเสียโอกาสในการสร้างรายได้ เมื่อในใน YouTube ก็เขาตรวจเจอนะครับในลิขสิทธิ์ก็ตรวจเจอว่าเอ่อเราอาจจะใส่โดยไม่ตั้งใจนะครับ อย่างอย่างอย่างคลิปของผมเนี่ย เป็นเป็นคลิปที่ว่า กองแก๊ส อ่าติดกองแก๊สรถยนต์นะครับ แล้วก็มีเสียงดนตรี ตอนนี้ทาง YouTube ก็แจ้งมาครับ เราไปดูกันครับนี่ครับ ทาง YouTube ได้แจ้งมา ว่ามี เสียงดนตรีของเราติดลิขสิทธิ์ครับ นี่ครับท่านผู้ชมใน YouTube นะครับ นี่ครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ได้อ้าง บางส่วน ของวิดีโอของเราติดลิขสิทธิ์โดยชื่อวิดีโอ คือเปลี่ยนชุดกรองแก๊ส แอล พี จี รถยนต์นะครับ อันนี้ชื่อวิดีโอของผมนะครับ เนื้อหาเพลงของ Far Away ครับท่านผู้ชมอ่ะ เราเราไปดูกันเลยครับ ว่ามันเป็นยังไง ไอ้ Far Away Far Away นะครับ แล้วก็เข้าไปดูเลยนะครับ ใน YouTube ท่านผู้ชม เข้าไปดูใน YouTube Studio นะครับ เนี่ยเข้าไปตรงฝันเฟืองนี่นะครับ ของเราเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหา ท่านผู้ชม จะสังเกตนะครับ หาดูไอ้ที่เป็นสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เปลี่ยนชุดกรองแก๊สรถยนต์ครับ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่ถูกร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวไปดูครับมันเป็นยังไงครับ ฟังฟังเสียงมันครับ ฟังเสียง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนกรองแก๊สในหม้อต้ม
นี่ครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับก็อ้าวผมจะ stop แล้วนะครับไอเพลงนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยการร้องการร้องเรียนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ กดจิ้มคลิกลงไป แล้วก็ กดมาตรงนี้ครับ ดูรายละเอียดอ่าดูรายละเอียดนะครับ ครับมันจะเข้ามาหน้านี้ครับ นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมดูครับไม่มีผลกระทบนะครับ สาธารณะดูได้แต่ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกดำเนินการนะครับท่านผู้ชม นี่ กดมาตรงลูกศรนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ ตัดส่วนนี้ออกอันนี้อย่าไปกดนะครับ เปลี่ยนเพลงเนี่ยมันยังไม่มีครับ เอาสิทธิ์โต้แย้งเราก็ไม่มีเอาเอาปิดเสียงเพลงดีกว่าครับลองดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ปิดเสียงทั้งหมดเมื่อ เมื่อเพลงเล่น นี่ครับท่านผู้ชม อย่าอย่าไปอย่าไปกดนะครับอย่าไปกดนะครับ ให้ ปิดเฉพาะเสียงเพลงนี่ครับท่านผู้ชมนี่นะครับจิ้มตรงนี้ปั๊บนี่ ให้ปิดเฉพาะเสียงเพลงนะครับ เน้นนะครับท่านผู้ชมนี่ ตรงที่ผมวงกลมนี่ครับนี่นี่ผมที่เอา cursor จิ้มนะครับ แล้วก็ไปต่อครับ กดไปต่อ ปิดเฉพาะเสียงเพลงใช่ไหมนี่ครับเขาจะถามแล้วครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดต่อครับนี่ครับ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็ รอดำเนินการครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมได้ทำการ แก้โดยการ ทำอย่างเมื่อกี้เนี้ย ทิ้งไว้สองชั่วโมงอ่าทิ้งไว้สองชั่วโมงแล้วเรามาดูกันครับว่า การติดลิขสิทธิ์ของเสียงดนตรีที่ว่าเนี่ย มันจะหายไปหรือไม่ ครับ ท่านผู้ชม อ่า เราก็ เข้ามาใน YouTube เลยครับท่านผู้ชม เข้าไปดูใน YouTube ของเรา แล้วเราก็เข้าไปในเนื้อหาครับท่านผู้ชม หลังจากนั้น ให้เราเลื่อน ไปดูคลิป ที่ได้ทำการแก้ไขเอ่อนี่ครับท่านผู้ชมท่านท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมครับว่า เปิด เปิดได้ เปิดโฆษณาได้ อ่า ไหนลองลองเข้าไปดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะลองดูอันเนี้ย
Create, manage, and grow your business.
มีโฆษณาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนกรองแก๊สในหม้อต้มครับซื้อมาร้อยสามสิบบาทรวมทั้งค่าส่งก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ ซื้อมาจากเว็บไซต์ Lazada
นี่ครับท่านผู้ชม เสียง
แกะเลย
เสียงดนตรีมันจะหายไปแล้วนะครับ
แกะดูนะครับนี่ สิบสองมิลครับขนาดสิบสองมิล
อืม
ท่านผู้ชมสามารถดูแล้วก็เอาไปเป็นแนว
จะมีแต่เสียงพูดของเราครับท่านผู้ชม
ว่าเราไปจ้างช่างก็กลมๆเหมือนกระปุกกันนะ
ปกติมันจะเป็นเสียง
กลองกลางสายครับ
ตึ้งตึ้งไม่มีแล้วครับนี่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเสียงโลโก้ผมไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชม อ่า นี่ก็ แล้วก็ มาสรุปกันเลยครับว่า สรุปกันว่า เราสามารถ แก้เสียงที่มีลิขสิทธิ์ซึ่งเราไม่ไม่ทราบครับ อันนี้เป็นเป็นน้องที่ อ่า ทำงานอยู่ด้วยกันเขาเขาให้ผมลองใส่ดูว่ามันผมผมก็ว่าดนตรีมันเพราะครับ ผมก็เลยใส่ไปตอนนี้พอใส่ไปปุ๊บมันมันเกิดอาการที่ว่า เราสร้างรายได้ไม่ได้ รายได้จากจากของเราที่ได้รับเนี่ย มันก็จะไปเข้าเจ้าของดนตรีนี้เองนะครับ ผมได้ทำการลบคลิป คลิปหนึ่งที่ผมเสียดายมากคือคลิปทำความสะอาด เครื่องยนต์รถจักรยานยนต์นะ ผมผมเสียดายจริงๆครับท่านผู้ชม ผมไม่ผมไม่ทราบว่ามันมันเป็นมันมีอย่างนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่ ได้ ทำ คลิปลง YouTube นะครับ จะได้แบบว่า เออ เราจะได้มีรายได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ